นี่หลายๆคนบอกว่าวันนั้นสอนสระผมไปแล้วใช่ไหมอยากรู้วิธีนวดใช่ไหมว่านวดยังไงใช่ไหมอันนี้เราเกาแล้วใช่ไหมอันนี้น้ำที่สองละเราสระเพิ่งเสร็จเนาะลูกค้าเพิ่งทำสีเสร็จก็คือลูกค้าก็คือเพลินกับการกินหอมบักอามาก กินไปแซ่บไป มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหิวนะคะทุกคนค่ะมีหมด มีหมดทุกอย่างนี่เอกซูมเข้ามาหัวใกล้ๆเลยลูกนี่เวลาเกาเกาแบบนี้ เนี่ยทุกคนถามว่าเกาเกาให้เหมือนซักผ้าทุกคนนี่ เหมือนเราซักผ้านี่แหละ เสียงมันดูเหมือนเจ็บๆนะแต่มันไม่เจ็บเจ็บไหมแม่
ต้องทนเอาเนาะ
<laughs> แม่อย่าปล่อยโป๊ะหนูหนูอุตส่าห์บอกว่าไม่เจ็บแล้วนะแม่ เจ็บไหมเอาดีๆ
นอกจาก
<laughs> พูดเล่นไม่เจ็บหรอกค่ะทุกคน ที่จริงแม่ลูกกัดฟันพูดอยู่
อ่า
ไม่เจ็บ เดี๋ยวจะสอนวิธีนวดนะนวดยังไงหลายๆคนถามว่า นวดยังไง เวลาลงแล้วอ่ะฝากทุกคน
นวดกับนาบเหมือนกันไหม
หน้ามันเสียวกว่านวดมันไม่ค่อยเสียวมันฟินเฉยๆเวลาลงคลิปสอนทุกคนฝากทุกคนเป็นค่าครูให้เด็กฝากแชร์หน่อยนะ แชร์ให้หน่อยนะ ครีมสระผม ใช้ได้ทุกแบรนด์เลยแล้วแต่คนใช้ได้ทุกแบรนด์แต่ถ้าเราเลือกดีหน่อยฟองมันก็จะไม่ทำร้ายหนังศีรษะลูกค้าแล้วก็หนังมือเราด้วยพยายามหาแชมพูที่ยี่ห้อดีๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเราอะสระทุกวันไม่งั้นเดี๋ยวมือเราจะลอกเดี๋ยวมือเราจะแห้งถ้าเราแบบเลือกแชมพูไม่ดีอะเลือกดีๆ ถนอมหนังศีรษะลูกค้าแล้วก็อย่าลืมถนอมหนังมือตัวเองด้วยเพราะว่าเราเป็นช่างอะเราต้องเจอเราต้องสระ ทุกวันอยู่แล้วหนังมือเราจะแห้งแล้วลอก มาช่างไอพี่เอกซูมเข้ามาใกล้นิดนึงนี่เวลาเรานวดก็อย่างนี้ใช่ไหมลงทิทเมนต์หรือครีมนวดก็ได้คล้ายๆกัน แล้วก็เนี่ยสางผมลูกค้านิดนึงแต่นี่ผมลูกค้าไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่แล้วก็นวดนี่คือนวดวนอย่างนี้หนึ่งวน แล้วก็ดันอย่างนี้
อืมชอบชอบชอบอันเนี้ย
มันสบายนะไหมเนาะ
ชอบ
มันฟิน ฟินยิ่งกว่าโดนซี่อีกเด้
อุ้ย
อย่างนี้
อุ้ย เซ็นเซอร์ค่ะอีดอก
<laughs> แล้วก็นี่หนึ่งตืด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 อย่างเงี้ยวนสักสามรอบบางคนสระสามน้ำบางคนสระสองน้ำแล้วแต่ไม่ผิดแต่โอเด็ดน้ำเดียวโอเด็ดก็เหนื่อยแล้ว
ตู อืม
มา
คนละนะ
<laughs> แล้วก็นวดอย่างนี้นะคะใช้มือนวดขมับลูกค้าอย่างเงี้ยนวดสลับกันไปนะทุกคนถ้ามันมีไม่เยอะหรอกเนี่ยหมุนหมุนหมุนแล้วก็แทงเข้าหูลูกค้าอย่างเงี้ยอย่างนี้
แทงเขารูหูเลยเหรอ
<laughs> นี่ทุกคนมันมีไม่เยอะหรอกแล้วก็หมุน อย่างเงี้ย แล้วก็รีดหนึ่งรีดสองรีดสามอย่างเงี้ย เนี่ยให้ลูกค้าเขาผ่อนคลาย แล้วเขาจะอยากกลับมานวดและนาบกับเราอีกอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำมืออย่างนี้อีกนี่อีกท่าหนึ่งอย่างเงี้ยหมุน หมุนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอันนี้ฟินจริงอันนี้ลูกค้าจะรู้สึกฟิน
เออเออ
<laughs> ฟินไหมแม่เอาดีๆ
ดูหน้ากูก่อน
<laughs> สรุปได้เรื่องไหมเนี่ยสอนนักเรียนเนี่ย สาระก็มีนะคะทุกคนค่ะเอาไปใช้ได้เลือก
แม่ชอบอันเนี้ยรีดรีดรีดเนี่ย
อันนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเออเออเออ
อย่างนี้อ๋อแม่ชอบอย่างนี้ขมับ
เออ อืมอืม
นี่ เหมือนเขาเรียกไต่เนาะไต่หน้าผากไต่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  ไต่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 แล้วก็รีดคอนิดนึง ลูกค้าก็อย่าเก่งสิคะอย่าเดียมสิคะ
อาจักรตี้
แล้วก็ยกท้ายทอยนิดนึงแล้วก็นวดท้ายทอยลูกค้านิดนึงเผื่อ
เป็นคนจักรตี้คอ
แม่นั่งได้แล้ว
เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนลูก
สระและแถมเสื้อเปียก
ซักอบรีด
เออ เดี๋ยว
อาบน้ำให้ด้วย
แม่ไม่ได้อาบน้ำนะลูก
แม่หนูเป็นบรมอาจารย์นะจะไม่ให้เสื้อเปียกได้ไงสระไม่เคยเสื้อเปียก
ตะกี้ยังสอนเขาอยู่เลยอ่ะ
แม่ล้อเล่นหรือเปล่า
อย่าไปหาสระลูกค้าเสื้อเปียกนะ
อันนี้คือสาธิตว่าไม่ควรเหรอคะ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยสอนบอกว่าสระผมอย่าให้เสื้อลูกค้าเปียก
อ๋อ อย่าให้เปียกแบบนี้
แต่เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไร
นี่มันนิดหน่อยอ่ะลูก
<laughs> กลัวเป็นอาบน้ำให้ลูกค้า
เปียกโชกนะ
ไม่รู้เขาไม่ได้อาบน้ำมา
แถมไปบอก
แถมไป ตอนต่อไปก็คือก่อนที่เราจะไดผมใช่ไหมคะสาระสำคัญมาก
ยังไง
เป่าเสื้อลูกค้าให้แห้งก่อน สาระนี้สำคัญมากทุกคนค่ะจับจดจำไว้ให้ดีๆ
คิดเอาเองนะคะลูกค้าคะจะมาหรือไม่มาก็คิดเองค่ะ
คนเราสามารถผิดพลาดกันได้เก่งแค่ไหนก็พลาดได้
แม่มาทุกรอบก็เปียกทุกรอบมาแล้ว
นี่จูจูอย่าไปบอกเขา